คาร์ล จุงบอกว่า ลักษณะนิสัยของคนเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ introvert คนชอบเก็บตัวและ extrovert คนชอบเข้าสังคม ซึ่งคนเรามีทั้งสองด้าน แต่จะมีด้านใดด้านหนึ่งที่เด่นกว่าเสมอในทุกๆคน คนชอบคิดว่า introvert คือคนที่ชอบเก็บตัว โลกส่วนตัวสูง ซึ่งสองคำนิยามนี้มักถูกมองในแง่ลบมากกว่าแง่บวก เพราะคนส่วนใหญ่นำสองคำนี้ไปเชื่อมโยงกับคำว่าต่อต้านสังคมและไม่รับฟังคนอื่น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็น introvert หรือ extrovert เลย การที่คุณจะเป็น introvert หรือ extrovert นั้น มันไม่ใช่ขาวหรือดำ ไม่มีผิดหรือถูก ไม่มีฝั่งไหนเหนือกว่าฝั่งไหน แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าคนที่เป็น extrovert น่าคบหามากกว่า เพราะดูเป็นคนเปิดเผย เข้าถึงง่าย พูดเก่ง และเข้าสังคมเก่ง ความจริงแล้ว คนที่เป็น introvert นั้น ก็มีสังคมในแบบของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณได้เป็นเพื่อนกับพวกเขาแล้ว คุณจะได้อะไรดีๆจากพวกเขาไม่น้อยเลย ความจริงแล้ว คน introvert ช่างสังเกตและเก็บรายละเอียดรอบตัว พวกเรามาทำความรู้จักกับคน introvert กัน ลักษณะนิสัยแบบ introvert นั้นไม่ชอบเข้าสังคมกลุ่มใหญ่ และไม่ชอบสุงสิงกับคนที่ไม่รู้จัก พวกเขาไม่ได้แอนตี้ผู้คน แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาชอบการสนทนาที่มีความหมายและลึกซึ้ง มากกว่าที่จะพูดคุยตามมารยาทหรือพูดคุยแบบขอไปที พวกเขาไม่ชอบเป็นจุดสนใจในคนหมู่มาก จนดูเหมือนเป็นคนขี้อาย หรือไม่ก็กลายเป็นคนเย่อหยิ่งในสายตาใครๆ พวกเขาเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองสนใจ และรู้ว่าคนรับฟังนั้นใส่ใจที่จะฟัง พวกเขาจะไม่เสียเวลาพูดอะไรออกไปกับผู้ฟังที่ไม่สนใจจะฟัง เลยทำให้พวกเขากลายเป็นคนพูดน้อย จริงๆแล้วพวกเขาเป็นคนคิดเยอะ จึงเลือกที่จะพูดเรื่องไหนออกมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ในขณะที่คน extrovert รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเวลาได้อยู่กับผู้คน ได้รับแรงบันดาลใจจากการใช้เวลากับคนอื่นๆ พวกเขาจะรู้สึกเหงาถ้าต้องทำอะไรคนเดียว สำหรับคน introvert นั้น พวกเขาสามารถมีความสุขเวลาอยู่คนเดียวได้ เวลาที่อยู่คนเดียวพวกเขาจะรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลัง มันทำให้มีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆกับตัวเอง มันทำให้พวกเขาผ่อนคลายเพราะไม่ต้องทำอะไรตามใจใคร หรือไม่ต้องพยายามคุยอะไรกับใครโดยไม่เกิดคุณค่าใดๆ พวกเขาชอบอยู่กับคนสนิทและคนที่รัก เพราะมันทำให้เป็นตัวของตัวเองได้ การเป็นตัวของตัวเองของพวกเขาไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ได้รักหรือไม่ได้แคร์พวกคุณ แต่มันเป็นเพราะว่าธรรมชาติของพวกเขาจะดูแลตัวเองและพักผ่อนสมองในเวลาที่อยู่คนเดียว จึงไม่แปลกอะไรที่คน introvert จะกินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง เดินเล่น หรือทำอะไรหลายๆอย่างคนเดียวได้อย่างสบายใจ คน introvert คือนักคิดที่มีประสิทธิภาพสูง พวกเขามักเป็นคนที่ถูกเพื่อนๆถามความเห็นเสมอ เพราะทุกคนที่ได้รู้จักกับพวกเขาจะรู้ดีว่า พวกเขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียด เป็นคนคิดมากกว่าพูด ความเห็นของพวกเขาจึงมักมีแต่อะไรดีๆ พวกเรามาลองเช็คดูว่าตัวเองเป็นคน introvert หรือเปล่า สัญญาณเก้าข้อนี้จะบอกว่าคุณเป็น introvert หนึ่ง คุณมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม อ่านหนังสือ กินข้าว ดูหนังหรือฟังเพลงคนเดียว คุณก็รู้สึกสุขใจ ไม่เป็นปัญหา ไม่รู้สึกเหงาหรือขาดหาย แต่กลับรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนและชาร์จพลัง แม้ว่าจะมีงานพบปะสังสรรค์มากมายให้คุณเลือกไป คุณก็ไม่ไป คุณเลือกที่จะ enjoy เวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองมากกว่า สอง คุณคิดอะไรได้ดีเมื่ออยู่คนเดียว คุณไม่ได้ต่อต้านการเสนอไอเดียหรือการถกปัญหากันในกลุ่ม แต่เมื่อคุณอยู่คนเดียวคุณมักจะกลั่นกรองความคิดออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไอเดียบรรเจิดของคุณมักจะเกิดขึ้นได้ดีเวลาที่คุณอยู่คนเดียว สาม คุณจะเป็นผู้นำที่ดีได้ต่อเมื่อผู้ตามหรือลูกทีมพร้อมที่จะนำตัวเองในระดับหนึ่ง คุณสามารถดึงศักยภาพของคนออกมาได้ดี ถ้าผู้ร่วมงานหรือลูกทีมรู้หน้าที่ตัวเองแล้วในระดับหนึ่ง คุณไม่ใช่คนที่จะคอยจี้หรือกระตุ้น ให้ผู้ร่วมงานหรือลูกทีมทำสิ่งต่างๆจากศูนย์ เพราะการทำแบบนั้นต้องใช้แรงมากในการออกคำสั่ง ต้องคอยพูด คอยเคี่ยวเข็น ซึ่งนั่นมันไม่ใช่งานถนัดของคุณ สี่ คุณจะเป็นคนท้ายๆที่เสนอตัวทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ยกมือเวลาตอบคำถามในห้องเรียน จนถึงออกไอเดียในที่ประชุม แม้ว่าคุณจะรู้คำตอบหรือมีไอเดียที่ดี คุณก็เลือกที่จะให้คนอื่นเป็นจุดสนใจไปก่อน ยกเว้นต่อเมื่อคำตอบนั้นไม่ถูกต้องหรือไอเดียไม่ถูกใจ คุณจึงจะเสนอความคิดเห็นของตัวเอง ห้า คนอื่นมักจะถามถึงความคิดเห็นของคุณ ถ้าคุณสังเกตว่าคนชอบถามว่าคุณมีความเห็นอย่างไรในเรื่องต่างๆ นั่นก็เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นเข้าข่ายเป็น introvert คนอื่นอาจคิดว่าคุณช่างสังเกตเลยอยากให้คุณแชร์ความเห็นออกมา จึงทำให้คนอื่นชอบถามความคิดเห็นจากคุณ หก คุณชอบใส่หูฟังเวลาที่ต้องอยู่ในสังคมหรือสถานที่ที่มีผู้คน ไม่ว่าจะขึ้น บี ที เอส ขึ้นรถเมล์ เดินไปทำงานหรือออกกำลังกาย คุณมักจะใส่หูฟังเสมอ มันอาจจะใช่ที่คุณชอบฟังเพลง แต่ลองถามตัวเองดูดีๆว่า คุณกำลังเลี่ยงที่จะพูดคุยกับผู้คนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ มันก็บอกได้เลยว่าคุณเข้าข่าย introvert เจ็ด คุณพยายามหลีกเลี่ยงผู้คนที่กำลังโกรธและเกรี้ยวกราด คุณจะไม่อยากเผชิญหน้ากับคนที่อารมณ์ไม่ดีหรือโมโหง่าย ไม่ว่าคนคนนั้นจะระเบิดอารมณ์ใส่ใคร คุณก็จะหลีกเลี่ยง เพราะคุณไม่เก่งพอที่จะรองรับอารมณ์รุนแรงแบบนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกหมดแรง ห่อเหี่ยวและอึดอัด แปด คุณได้รับอีเมล ข้อความ และสายโทรเข้ามากกว่าที่คุณส่งและโทรไป คุณพยายามหลีกเลี่ยงการคุยกับผู้คน แม้ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ก็ตาม ถ้าจำเป็น คุณก็เลือกที่จะใช้วิธีส่งข้อความ ส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนได้รับมากกว่าเป็นคนส่งข้อความ และถ้าไม่จำเป็น คุณก็จะเป็นคนที่อ่านแล้วไม่ค่อยตอบข้อความกลับด้วย เก้า คุณไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่สนิท คุณไม่ชอบคุยกับใครแบบขอไปที หรือคุยตามมารยาททางสังคม ไม่ชอบคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักเป็นอย่างดี แต่คุณจะชอบคุยกับคนที่สนิทใจด้วยแล้วเท่านั้น เมื่อไหร่ที่คุณได้คุยกับคนที่สนิท คุณจะเป็นคนที่คุยเก่งและคุยเยอะมาก ถ้าตอนนี้คุณรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็น introvert คุณก็คงไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงมีลักษณะนิสัยในแบบที่ว่ามา การเป็น introvert ไม่ได้แปลว่า คุณเป็นคนผิดปกติหรือแปลกแยกจากสังคม แต่คุณคือคนที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างรอบๆตัว และคุณคือคนที่มีโลกส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพสูง ในจำนวนประชากรโลกทั้งหมด มีประชากร ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ ในทางจิตวิทยา introvert คือบุคลิกภาพแบบหนึ่ง ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆ คือบุคลิกภาพแบบเก็บตัว บุคลิกภาพแบบ introvert และ extrovert มีในทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert หรือ extrovert มากกว่า มันก็คือบุคลิกภาพหนึ่งที่อยู่ติดตัวคุณ มันคือความเป็นคุณ อย่าพยายามบังคับตัวเองให้เป็นในสิ่งที่ไม่ได้เป็น จงยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นและจงเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ